มีน้องๆครับถามมาอยากขายออนไลน์แต่ทุนน้อยทำไงครับพี่เล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งครับเมื่อก่อนลูกค้าพี่เจ้าหนึ่งครับน้องคนนี้ตอนนั้นพี่ขายโปรโมชั่นอยู่ สองหมื่นห้าพัน บาทครับได้สองร้อยกระปุกคอลลาเจนบรรจุห้าสิบกรัมน้องคนนี้เข้ามาคุยกับพี่ครับบอกว่ามีทุนอยู่แค่ประมาณหมื่นเดียวแต่เขาไม่ได้บอกให้พี่ทำให้ก่อนนะคุยแล้วพี่รู้สึกว่าน้องคนนี้เป็นคนที่แบบใช้ได้อะดูทรงแล้วแบบเออน่าจะแบบลุยๆอะนะครับแล้วก็พูดจาฉะฉานนะครับพี่ก็เลยเริ่มงานให้เขาเลยครับโดยที่เขาไม่รู้ตัวพี่เริ่มงานให้เขาแล้วพี่เริ่มงานให้เขาวันแรกก็คือพี่ออกแบบให้เลยเสร็จเลยส่งให้ดูก่อนเลยเขาก็ประหลาดใจนะพี่ก็บอกว่าพี่จะบรรจุแล้วพวกนี้เขาบอกแต่หนูยังจ่ายเงินพี่ไม่ครบเลยนะพี่ก็เลยบอกเขาไปว่าพี่ทำให้ก่อนอีกวันหนึ่งพี่บอกว่าพี่จะส่งแล้วเนี่ยเขาก็โอนเงินให้พี่เพิ่มอีก ห้าพัน เขาติดพี่อยู่อีกหมื่นหนึ่งก่อนที่พี่จะส่งเนี่ยจริงๆพี่กะส่งให้เขาก่อนนะครับแต่ด้วยความที่เด็กคนเนี้ยพี่ดูเขาไม่ผิดนะครับเขาก็หายอดมาปิดให้พี่ให้ครบ สองหมื่นห้าพัน ตอนนั้นนะครับหลังจากนั้นนะเขามียอดเขามียอดมาสั่งพี่ทุกวันเลยสั่งวันละสองร้อยละห้าร้อยละเป็นพันหนึ่งเป็น ห้าพัน เป็น สามหมื่น เป็นเดือนละแสนชิ้นนะครับอยากจะบอกว่าจริงๆการการจะทำอะไรสักอย่างมันอยู่ที่มันอยู่ที่ความตั้งใจครับพลังของเราที่จะมาสื่อสารกับผู้ผลิตอย่างพี่คือพี่เนี่ยต้องบอกว่าช่วยลูกค้ามาหลายหลายเจ้าเลยครับคือเราเห็นแววเขาเราก็เอ้ยวัดใจกันหน่อยว่าทำให้ก่อนอะไรเงี้ยครับแต่ไม่ใช่ทุกคนนะครับต้องบอกงี้ก่อนนะเพราะว่าในการที่เราจะสนับสนุนอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็ต้องแบบดูว่าเออเขาไปได้หรือเปล่าครับแต่จริงๆแล้วอ่ะพี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งในความสำเร็จของของน้องคนนี้เท่านั้นเองครับเพราะปัจจุบันน้องคนนี้มีเงินประมาณห้าสิบล้านได้ครับมีตัวตนจริงๆนะครับแต่ว่าพี่ไม่เปิดเผยดีกว่าใครอยากรู้ว่าเขาเป็นใครนะครับก็ลองเข้ามาคุยกับพี่ที่โรงงานครับเดี๋ยวพี่จะให้ดูครับโปรไฟล์ของเขาตอนนี้นี่ไม่ธรรมดาครับแล้วเขาก็ไม่ใช่ว่าเขาผลิตที่โรงงานเดียวครับตอนนี้เขาไปผลิตกับหลายๆที่นะครับเพราะสินค้าเขาเยอะมากล่าสุดก็พี่เพิ่งไปงานเปิดตัวออฟฟิศใหม่ของเขาก็น่าจะประมาณยี่สิบกว่าล้านนะครับที่ทำไปก็พี่ก็ดีใจนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการประสบความสำเร็จของเขานะครับฝากไว้นะครับน้องๆที่แบบว่าเออทุนน้อยแต่ว่าอย่าเพิ่งท้อแท้ครับบางทีก็ลองเจรจาลองคุยกันดูครับไม่ว่าจะเป็นซื้อขายกันที่ไหนครับ